ดีเฟียวรายงานตัวแล้วค่ะแหม่แหม่แหม่เรื่องราวของความรักนี่ไม่เข้าใครออกใครจริงไหมล่ะคะ Star Scoop สัปดาห์นี้ดีเฟียวจะไปล้วงถามเหล่าซุปตากันดีกว่าค่ะ ว่าความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยให้คนอื่นรู้ได้เนี่ย คิดอย่างไรกันบ้างคะ
ก็คงจะอึดอัดมากนะครับ เพราะว่าจะไปไหนมาไหนก็ลำบากยาก อยากไปดูหนังก็ไปไม่ได้ อยากไปกินข้าวนี้ก็ไปไม่ได้ มันก็อึดอัดอะครับ
มันก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ ใครอยากเปิดก็เปิด ใครไม่อยากเปิดก็ก็ไม่ต้องเปิด
ถ้าถามถึงความรักที่แบบเออเปิดเผยไม่ได้คือจริงๆผมว่ามันใช้คำว่าอย่างที่บอกว่าความลับมันไม่มีในโลกอยู่แล้วนะฮะอยู่ที่ว่าคุณจะ balance มันยังไงมากกว่ากับกับกับสิ่งที่คุณจะบอกกับคุณเลือกที่จะเก็บไว้อะไรเงี้ย
มันน่าจะทำใจลำบากนะครับผมเพราะว่าเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับผมแต่ว่าแต่ว่าความรักแบบนี้มันก็มันก็โอเคนะถ้าถ้าคนสองคนเขาแบบตกลงกันได้แล้วครับ
ผมคิดว่ามันเป็นความรักที่เหมือนแบบไม่ไม่จริงจังหรือว่าอาจจะกลัวใครรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคิดว่ามันเป็นแบบความรักที่แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็ผมว่าแต่ละคนจะมีเรียกว่ามีเหตุผลของตัวเองครับ อาจจะเป็นเพราะเขายังไม่พร้อมไหมหรือว่าหนึ่งคือบางทีเขาอาจจะยังไม่อยู่ในในขั้นที่แบบพร้อมที่จะเปิดเปิดออกมาแล้วเนี่ยเพราะว่าบางทีมันอาจจะยังแค่เริ่มต้นอะไรเงี้ยเขาอยากจะให้มั่นใจมากกว่านั้นจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ผิดนะครับที่จะแอบซ่อนหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคนสองคนตกลงกันยังไงมากกว่า
อุ๊ยตายเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะถ้าตกอยู่ในภาวะความรักแบบนี้จะทำอย่างไรกันดีคะเนี่ย พอจะบอกกันได้ไหมคะ
เปิดเลยครับผม ก็ใช้ชีวิตปกติดีกว่า ผมว่าเราจะการที่เราคบกับใครมีแฟนหรือว่าอะไรมันไม่ใช่เรื่องผิด
ก็ทำตามใจตัวเองครับผม ก็แล้วแต่ครับผมว่ามันเป็นเรื่องแล้วแต่คนจริงๆอ่ะ
เราทำอะไรก็ได้ที่แบบว่ามันเป็นมันเป็นเราเราไม่โกหกอ่ะมันคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าหรือว่าเรามาอยู่อย่างนี้มันมีอะไรที่แบบเออคนจับตามองเยอะอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราแบบเราเราเคยพูดอะไรแล้วมันมันไม่เป็นแบบนั้นเลยมันก็อาจจะดูแบบดูมันเป็นเรื่องของความรู้สึกซะเยอะเพราะว่ามีคนหลายคนที่เขาจับตามองดูยังไงก็นั่นแหละครับทำอะไรที่เป็นความจริงไว้ดีที่สุดครับผม
ก็ก็ต้องก็ต้องทำความเข้าใจกับเขาเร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 าต้องคุยกัน ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ทำไมเขาถึงเปิดเผยไม่ได้ แล้วเราต้องยอมรับตรงนั้นให้ได้ครับ ถ้าคิดจะคบกันเรื่องแค่นี้ต้องผ่านไปให้ได้
ก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่องครับ ก็ต้องเคลียร์กันให้รู้เรื่องครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนของเราครับ ผมว่าควรจะคุยกันและเปิดอกกันว่าเป็นอย่างนี้ได้ไหมโอเคไหมคือ ถ้าเราหาทางออกด้วยกันเนี่ยมันคือมันโอเคไงครับไม่เป็นไรสิ่งสำคัญที่สุดคือการคุยกันและตกลงให้ตรงให้เข้าใจตรงกันครับ
ขอล้วงลึกๆเข้าไปอีกนิดนะคะ พอจะมีประสบการณ์ความรักที่ต้องซ่อนเร้นเล่าให้ฟังกันสักนิดได้ไหมเอ่ย
ไม่มีเลยอะครับไม่เคยเลยใช่ก็ เวลาคบใครก็บอกได้
อืมน่าจะเป็นช่วงมปลายครับครับก็เหมือนไปชอบรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เหมือนชอบเขามาแบบตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบกีฬาสีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแล้วก็มีเพื่อนๆเราชอบหลายๆคน เราก็เลยแบบไม่ไม่ไม่กล้าบอกเขาไม่กล้าบอกเพื่อนไม่กล้าบอกอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นสมัยเรียนอย่างเงี้ยความรักที่มันบอกใครไม่ได้มันเป็น feel แบบว่ามันเป็นคนที่แบบเป็นเพื่อนก็ชอบอะไรเงี้ยเราก็ไปแอบชอบอะไรเงี้ยก็จะเป็นอะไรที่แบบบอกใครไม่ได้เก็บไว้คนเดียวดีกว่าอะไรเงี้ยครับผม
เมื่อก่อนนะครับผมเล่น เอ็ม เอส เอ็น นะ <laughs> ยุค M ยุค M ก็ จีบหญิงคนแรก จีบหญิงคนแรกเป็นเพื่อนในห้อง เด็กๆอยู่เลยประมาณประมาณปสามได้มั้งตอนนั้น ก็ก็จีบกันในเอ็มในเอ็มนี่กล้าคุยมากมาเจอตัวจริงนี่แบบว่าอุ้ยอายม้วนติ้วไม่เคยคุยเลยครับผมคือก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเป็นแฟนกันหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
มีแบบว่าแอบรักเขาแต่เขาไม่รักเรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกใครไม่ได้อะไร
อ๋อ ก็ตอนเด็กๆเลยครับ ตอนประมาณมสามอะไรเงี้ยก็บอกแม่ไม่ได้ <chuckles> เพราะเพราะว่าคบคบกันก็เขาเรียกอะไรอ่ะมันมันมันไม่กล้าบอกแม่เลยเพราะว่าตอนนั้นแม่ก็อยากให้เราเรียนก่อนไงแต่เราก็แบบเป็นวัยรุ่นเราก็อยากมีแฟนเราก็แอบซ่อนจะไปไหนอะไรอ่ะก็บอกแม่อย่างหนึ่งแล้วแต่ก็ไปหาแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่ผ่านมาเราก็ปรับตัวแล้วว่าเราก็รู้ว่าสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่ไม่ควร
โถโถโถ สุดท้าย ความรักก็ต้องมีจุดจบทั้งสุขและแสนหวาน หรือจะเศร้าเคล้าน้ำตาก็แล้วความรักที่ถูกปิดบังจะจบลงอย่างไรล่ะคะ
ก็ก็ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าทั้งคู่นั้นแบบรักกันมากจริงๆก็ ก็ต้องไปกันยืดยาวนะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะทำให้แบบมันเกิดความอึดอัดความซ้ำซากจำเจครับเวลาเจอก็ต้องไปแอบเจอกันอะไรมันก็คงจะแบบอึดอัดนะครับอึดอัดกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ น่าจะลำบากนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสมอไปเนาะบางคู่ถ้าเกิดเขารักกันมากจริงๆก็ก็คบกันยืนยาวอาจจะเป็นบทพิสูจน์ก็ได้
มันก็แล้วแต่คนนะฮะถ้าคนประคองไปได้มันก็ดีครับแล้วแต่คนคิดแล้วแต่คนที่จะตัดสินใจอยู่ดีอะครับผม
จริงๆตอนจบแล้วแต่เลยครับมันมันมันขึ้นอยู่กับการที่คุณ balance จริงๆถ้าคุณคุณ balance ดีแล้วก็ทำให้ทั้งสองคนสามารถเข้าเข้าใจกันได้เนี่ยผมว่ายังไงมันก็จบดีแต่ถ้าเกิดแบบต่างคนต่างใช้อารมณ์ผมว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องการปิดบังแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยยังไงมันก็คงจบไม่ดีแน่นอนครับผม
ไม่คุยกันก็ก็จบ <laughs> ก็ไม่ได้เป็นแฟนกันแน่นอนครับ
มันจบได้หลายแบบน่าจบได้หลายแบบจบแบบสมหวังก็ได้หรือว่าผิดหวังก็มีครับผม
ผมขึ้นอยู่กับคนสองคนจริงๆ ถ้า ถ้าคุยกันตกลงกันเข้าใจแล้วก็ก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่ว่าถ้าตกลงไม่เข้าใจแบบตกลงกันไม่ได้ ไม่ยอมคุยกันอะไรเงี้ยมันก็คงจะพัง
นี่แหละค่ะ คุณผู้ชม อีกมุมของความรักที่มีหลากหลายในโลกใบนี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ มีความรักแบบไหนกันบ้าง